ก็ต้องจีบน้องเขาใหม่นิดนึงครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราเหมือนให้เวลา take care น้องเขาไม่ดีครับผมก็ต้องจีบเขาใหม่ครับ
อ่า
เริ่มจีบใหม่ครับ
เออ
เราเหมือนไปตกตะกอนว่าแบบอ๋อสิ่งที่คนที่เขาแบบว่าจะต้องเป็นคู่กันเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเราแบบไปตกตะกอนในความคิดของเรามาว่าแบบเออมันต้องทำอะไรให้กันบ้างอะไรเงี้ยโดยจริงๆเป้าหมายเราชัดอยู่แล้ว
อืม อืม
เป้าหมายเราแบบไม่ได้จาง แต่แค่การกระทำเราจางแค่นั้นเอง
อ่าว่าเรารู้ไหมว่าน้องเขานิ่งไปเรื่อยๆเหมือนเริ่มแบบ
รู้ครับรู้เราสัมผัสได้รู้สึกใจแป้วครับ
ตรงนั้นมันรู้สึกยังไง สัมผัสยังไงบ้าง
เขาส่งสัญญาณมาบ่อยอยู่นะ
รู้สึกแบบ
ยังไงบ้างยังไงบ้างสัญญาณสำหรับ
คือผมเป็นคนโง่ครับ
เออ
เออ
เออมันโง่ไปหน่อยครับช้าไปหน่อย
เออ
แต่ว่าขีดเส้นใต้3 เดือนอะไรเงี้ยที่เขาพูดก่อนหน้านี้คือยังไง
ครับ ครับ
เรายังไงฮะเราต้องเร่ง speed ไหม
<laughs> สับตีนแตกพี่
อ่ะไม่งั้น